รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมลงพื้นที่ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ เพื่อผลักดันให้ทักษะให้อาชีพและให้โอกาสสร้างรายได้ให้กับชุมชนกว่า สามร้อย คนค่ะ วันนี้กุ๊กกิ๊กจะพาทุกท่านไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่ช่วยให้คนในชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นแบบจับต้องได้ค่ะ เพราะว่าทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ลงพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม พาคนในชุมชนกว่า สามร้อย คน เปิดโอกาสใหม่สร้างอาชีพสร้างรายได้กันแบบจัดเต็มค่ะ โดยคุณธนกร วังบุญคงชนะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ พร้อมกับทีมผู้บริหาร ได้ลงพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม เปิดอบรมดันอาชีพเสริม สร้างอุตสาหกรรมเศรษฐกิจชุมชนครั้งที่ สาม ค่ะ โดยคอนเซ็ปต์สำคัญของงานนี้นั่นก็คือการให้ทักษะให้โอกาส และเชื่อมถึงแหล่งทุนค่ะ เพื่อให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองสารคามและพื้นที่ใกล้เคียง สร้างอาชีพได้จริงเพิ่มรายได้อย่างยั่งยืนค่ะ ซึ่งการอบรมนะคะก็มีคนเข้าร่วมกว่า สามร้อย คน เน้นไปที่การเพิ่มทักษะเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต เพื่อให้ทุกคนต่อยอดเป็นอาชีพได้ทันทีค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมี สี่ หลักสูตรที่ทุกคนแยกไปฝึกจริงนะคะ อาทิทำโบไว้อาลัยและงานประดิษฐ์จากผ้าค่ะ รวมถึงมีการทำข้าวเกรียบปากหม้อด้วยนะคะ และก็มีการทำกะหรี่ปั๊บไส้มันแก้ว รวมถึงทำหมี่กรอบสามรสค่ะ นับว่างานนี้ครบทั้งงานฝีมือและอาหารน่ากินสุดๆค่ะ และทางหน้างานนะคะ ก็ยังมีผู้ประกอบการต้นแบบมา showcase มีทีมที่ปรึกษาจากศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค ห้า และบริการด้านสินเชื่อจาก เอส เอ็ม อี D-Bank ช่วยให้เข้าถึงทุนได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ โดยทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ก็ได้ย้ำว่ารัฐบาลเดินหน้าหนุนอาชีพ สร้างผู้ประกอบการใหม่ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้เพื่อให้เศรษฐกิจฐานรากเข้มแข็งค่ะ และยังเชิญชวนร้านค้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus เพื่อเป็นการช่วยเพิ่มยอดขายและกระตุ้นเศรษฐกิจให้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ กุ๊กกิ๊กว่าแบบนี้คือการพัฒนาที่เริ่มจากทักษะอาชีพและโอกาสที่จับต้องได้จริง การที่เราจะเข้มแข็งได้นั้นฐานรากต้องแข็งแรงก่อนค่ะ